1 วิธีสร้างผู้ติดตามเยอะที่สุด วันนี้ผมได้มีโอกาสไลฟ์แล้วก็พูดคุยเทคนิคสั้นๆไปการสร้างช่องต่างๆในสื่อโซเชียลมีเดียวิธีการที่สร้างผู้ติดตามได้เร็วที่สุดอาจจะมี108,000 อย่าง แต่ผมบอกไป 1 วิธีครับ นั่นก็คือกฎ 80 20 ครับ พูดแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ 80% 20% หรือถ้าเกิดผมพูดง่ายๆก็คือใน 100 คลิปที่คุณจะทำช่องให้สำเร็จนะครับ ใน 100 คลิป คุณจะต้องมี 80 คลิปที่เป็นตัวตนของคุณ หรือเป็นสิ่งที่คุณรัก หรือเป็นสิ่งที่คุณชอบ หรือเป็นสิ่งที่คุณกำลังคิดว่าฉันอยากจะทำอย่างนี้แหละ ส่วน 20 คืออะไรครับ 20 นี่คือโยนหินถามทางครับ เป็นคลิปที่คุณอาจจะทำอะไรก็ได้สเปะสปะไปเรื่อยๆ ในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าฉันก็อยากทำดูนะ ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมติคุณจะทำคลิปในการสอนการขาย 80 คลิปจะต้องเป็นสอนในเทคนิคการขาย ไม่ว่าจะเป็น 2 วิธีขายยังไงให้สำเร็จ 2 วิธีในการเลือกสินค้ามาขาย 2 วิธีในการโพสต์สินค้าให้น่าสนใจเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ใน 80 คลิป ส่วน 20 คลิปที่คุณจะต้องทำก็คือคุณอาจจะโยนหินถามทางเรื่องอื่นๆที่คุณอยากจะทำ เช่น สอนการลดหุ่นสมมติคุณลดหุ่นดี หรือว่าคุณผิวขาว คุณอาจจะสอนเรื่องของการดูแลผิว คุณแต่งหน้าเป็นชอบแต่งหน้า ฉันสอนเรื่องของการแต่งหน้าดูซิ สังเกตไหมครับ โยนหินถามทางจะอยู่ที่ 20 คลิป หรือ 20% ส่วน 80 คลิป หรือ 80% นั้นก็คือช่องที่คุณตั้งใจว่าคุณจะทำ ถ้าเกิดใครหาตัวเองได้ก็คือทำไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดใครยังหาตัวเองไม่ได้ ก็ให้ลองทำสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณหวังไว้ก่อนนะครับ นี่คือเทคนิคที่ผมใช้มาในทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นสอนการขายภาพ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสอนเรื่องของความรัก หรือสอนทำเค้กนะครับ ผมก็ล้วนแล้วแต่ทำมาทั้งนั้นที่ทำได้จริงสำเร็จจริง สามารถที่จะติดตามไปดูได้เลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ